สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์ค่ะ ฝนมาแล้วพี่น้อง มาสิมุมสี่โมงแรกบ่มือนี่ ฝนมาแล้วนะคะ เมื่อนี้ บ้านทีมงานมาตักทรายค่ะ บ่อนี้เป็นบ่อทรายนะคะ วันนี้ก็มีพี่สิบล้อสี่คันมา ร่วมด้วยนะคะ จันออดตักเทิงหกล้อตักเทิงสิบล้อค่ะ บ่อทรายค่ะพี่น้อง แถวหนองบัวลำพูนี้ถ้าพูดถึงทรายนะคะเป็นราคาค่ะ ราคาแพงนะคะ แต่ว่าดินทรายราคาดีค่ะพี่น้อง ครึ่งต่อครึ่งของ ดินนะคะ ยิ่งเป็นทรายสต๊อกที่เสี่ยโบ๊ทสต๊อกไว้ อ่าไว้อ่าสต๊อกไว้สำหรับเข้าคานค่ะ ห่วย ระยะไกลกันรถละเจ็ดร้อยค่ะพี่น้องไม่เยอะนะคะ ใส่บหลายตาค่ะหกร้อยเจ็ดร้อยค่ะพี่น้องแล้วแต่ระยะทางนะคะ อันนี้เป็นดินพ่นตัวนี้ อ๋อทรายอยู่ฝั่งนู้น นี่ค่ะอาจารย์อ็อดได้ ใส่ปีกเรียบร้อยนะคะแล้วก็สิถอดออกคือเก่าค่ะพี่น้องสิถอดปีกออกมือแรกนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเคียงนะคะ ย่ามขุดคว้างขุดซาพุ่นละค่ะเขาสิใส่ใหม่เพิ่นว่าย่ามตักดินมันค่อนข้างที่จะ เคียงเนี่ยเพิ่นว่า อันนี้ดินปนทราย เรื่องโซ่นะคะอ่าศูนย์ซันนี่ อ่ารับเคมค่ะพี่น้องเคมให้ค่ะแต่ต้องรอโซ่ก่อนนะคะเพราะว่าทางศูนย์สั่งโซ่จาก จีนนะคะ ของเขาละค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงศูนย์ซันนี่อุดรธานีนะคะเขาว่าขันหอดเอา โซ่มาหอดแล้วเขาจะโทรหาค่ะพี่น้อง เขาว่าประมาณสิ้นเดือนค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ เอาไปจอดทำประมาณสองวันค่ะเสร็จ มาแม่มาแม่ ถอยถอย เดี๋ยวเดี๋ยวคิวสิบล้อออกแป๊บนึง นี่ รถแรงรถแรงถอยถอย ภาวนาอย่าให้ฝนตกค่ะ เสร็จจากนี้ก็จะพาอาจารย์อ็อดไป อ่าขุดคลองค่ะพี่น้อง ขุดคลอง บ่อ บ่ออะไรบ่อปลานิลอ่าเป็นสวนเกษตรกรนะคะเดี๋ยวรอชมค่ะเดี๋ยวจะใส่ปีกล่องเบิ้งค่ะว่า ใส่ปีกขุดคลองมันจะสวยเป๊ะไหมนะคะ รู้สึกว่าอาจารย์อ็อด <laughs> ใส่ไม่ไม่อาจารย์อ็อดว่าอาจารย์อ็อดบ่ถนัดนะคะ มันต้องเข้าใจมันค่ะพี่น้อง มันต้องรู้องศาของมันน่ะ คือว่าล่ะเฮาใส่อหย่างเฮาก็เป็นเคียงๆเนาะค่ะเนาะทีแรกเฮาพันได้ชินเนาะค่ะ แต่ว่าใส่ปีกแล้วขุดคลองสวยแน่นอน บาย ไหวไหมลูกพี่ ใส่ ฮะ เอาใส่ปะ เพราะว่าสิบล้อจะเอาเน้นแต่ทรายนะคะ เพิ่นจะเอาบิดแต่ทรายค่ะ ทรายล้วน ต้องหาหมองแล้ว
เอาไปทั้งเงินในโทรศัพท์
อ้าวไม่อยากออก YouTube บ่ เอา
คนนี่ก็ไปวางแล้วเป็นเงี้ย
คนดังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานดวงดีตลอดนะคะ บรรยากาศคือมางามแถบพี่น้อง สวย
ได้แล้วเดี๋ยว เอาอีกรอบเดี๋ยวถึงได้
หยุดก่อนค่ะ โอ้ เสียงอะไรยังปังบะเนือง ทุกคน เสี่ยโบ๊ทโอน อ่ามัดจำแล้วนะคะที่ อีหยังเกาะ รถเกรดเดอร์นะแม่ที่ป๋าเหลากับอ่า พี่ตั้งหกล้อซิ่งอ่ะไปถ่าย เสี่ยโบ๊ทโอนมัดจำแล้วนะคะ เดี๋ยวเสี่ยตากับเสี่ยเบียร์สิเอามาส่งค่ะมือแรก เดี๋ยวรอชมค่ะ รถเกรดเดอร์ไว้ทำงาน เฮ็ด ทางค่ะพี่น้องรับ เฮ็ดทางนะคะ เกรดเดอร์กับสีเหลือรถบดค่ะพี่น้อง คิดว่าไม่ป๋าเราก็ เสี่ยเบียร์นะคะเป็นคนเอามาส่ง แต่ที่แน่ พี่ตาของเราไม่พลาดนะคะ เจ้าไปใช้ข่อยไปน้ำค่ะ อ้อมมาข้างหน้าได้ปะ มิสซูบิชิ ใส่สิบล้อประมาณจักตัก สิบกว่าตักไหม เดี๋ยวรอนับค่ะ ว่าอาจารย์อ็อดจะใส่กี่ตักนะคะ โอ้ ใช่แท้ตรงนี้ สิบล้อแบบสต็อกเอาไปขายจะไม่ สิบพันสองพันสามผุนบ่นี่ <laughs> แบบถ้าแบบสต็อกนะคะถ้าเป็นทราย พันขึ้นแน่นอนค่ะขนาดหกล้อก็ยังหกร้อยแล้ว ฟูโซ ก็ได้เอาฟูโซมาติด อ่าเทียบเทียบ อู้ลอกบางๆกว่าจะได้แต่ละรถ มื้อนี้อาจารย์อ็อดว่าบ่มีเวลา อ่าออกไปเหี่ยวเลยค่ะพี่น้อง รถจี้ดากเพิ่นว่า <laughs> มาค่ะ โอ้ เดี๋ยวไปเห็นแม่โคเฮาเลย สอง เพิ่นเอาไปสต็อกบอกพี่บด พอยัง โอ้ก็ใส่เยอะอยู่ โอเค เอาเปลี่ยนก็ต้องได้รีดน้ำพี่บด ฮะ อ๋อว่าให้มันโพ อ้าวไปค่ะ มา เอาหกล้อห้องไปจะได้ง่ายป่ะล่ะเฮ้ย <laughs> โอ้โห มุมนี้สวยค่ะ โอเค อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ